บางที่นะครับ ใช้ไปนานๆมันหลุดนะฮะใช้ไปนานๆมันหลุดบางครั้งก็เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลง แล้วก็บางครั้งก็ อะไรกัน ไม่สามารถที่จะเขาใส่ได้นี่ฮะ อันนี้ผมมาให้ดูวิธีวิธีการยึดสักหลาดบานสวิงนะฮะอีกวิธีหนึ่งนะฮะ หมายถึงว่า หลายช่างหลายคนก็มีวิธีการยึดที่แตกต่างนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการยึดอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็มาดูกันว่า ยึด เราจะยึดแบบไหน ถามว่ายึดแบบนี้เราต้องเคลื่อน ไอ้วงกลมตัวนั้นไหมนะฮะ หรือว่าเราจะยึดสกรูที่ตรงรูไอ้ เห็นไหมฮะรูไอ้ที่ ไอ้ ข้างๆรูดำๆเนี่ยฮะเราจะยึดไหมบางคนก็ไม่ยึดเพราะว่าบางคนบอกว่ามันพอดี ตัวที่จะยึดสักหลาดบานสวิงเนี่ย เราจำเป็นต้องเคลื่อนตัวไหนไหมถ้าไม่เคลื่อนแล้วมันนูนไหมทำไมบางคนต้อง ใส่กระดาษอัดบางคนทำไมไม่ไม่อัด ก็ก็ดูหลายๆเคสนะครับก็ดูหลายๆเคสแล้วก็เอาไป เอาไปลองทำดูนะครับว่า อันไหนเป็นวิธีที่ คุณสะดวกอันไหนเป็นวิธีที่คุณสบายนะฮะตัวนี้ ถามว่า อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะฮะการยึดบางคนก็ใช้กาวติดนะฮะกาว กาวอะไรล่ะกาวร้อนติดไม่ให้มันเคลื่อนบางคนก็ใช้วิธีนี้นะฮะก็ ก็นานาจิตตั้งนะฮะก็ ดูกันไปครับผมใครอยากใช้วิธีไหนก็ใช้วิจารณญาณดูนะฮะมันมันไม่มี standard มันสามารถทำได้หลายวิธี นี่ครับตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรง ตรงที่ใส่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ปกติเราจะ ขีดกลางมาใช่ไหมฮะขีดกลางมาแล้วก็เจาะเจาะเป็นรูวงกลมทั้งสองด้าน แต่ตัวนี้นะฮะ ไอ้เคล็ดลับนิดนึงนะฮะ ควรจะย้ายเข้ามาไอ้ทางกระจกนะฮะ ให้ได้สักประมาณ แปดมิลนะฮะให้ได้สักประมาณแปดมิลนะฮะ แปดมิลถามว่าทำไมให้ ถามว่าทำไมต้องให้ได้ถึงแปดมิลนะฮะ คุณดูตรงนี้นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ มองออกหรือเปล่านะฮะ ไอ้ฐานตรงนี้มัน มันจะนั่ง มันจะนั่งพื้นในพื้นเสาพอดีนะฮะ มันจะนั่งพื้นเสาพอดี แล้วเวลาคุณใช้ไปนานๆมันก็จะไม่ตุกกักตุกกักนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวนี้เห็นไหมฮะ เวลาใส่เวลาใส่เพจ เพจตรงนี้มา มันจะมีร่องนี่ฮะมันจะมีร่องไว้สำหรับใส่สักหลาดเห็นไหมครับมันจะ มันจะตื้นลงไป แต่ถ้าคุณนะฮะขยับวงกลมมานี้ ตตัวนี้มันก็ขยับตามนะฮะตัวนี้มันจะขยับขึ้นมาตรงนี้นะฮะ แล้ว คุณเห็นไอ้ด้านในไหมฮะด้านในมันก็จะลอยพื้นนะฮะ ด้านในจะลอยพื้นเมื่อลอยพื้นแล้ว บางครั้งใช้ไปนานๆอันนี้ก็ดังก็แก๊กก็แก๊กแก๊กแก๊กแต่บางคนก็ยึดไม่ยึดนะฮะ แล้วอีก แล้วก็ตัวนี้มันก็จะสูงขึ้นมานะฮะ มันก็จะพอดีกับเพจมันบางคนก็ใส่แล้วมัน มันนูนขึ้นนะฮะ ถ้าเราจะหนีบกับตัวนี้นะฮะเราก็ต้องขยับ ตรงนี้นะฮะ เข้ามาตรงนี้สักประมาณ แปดถึงเก้า มิลนะฮะตัวนี้มันจะพอดี นะฮะก็จะใส่ยางรองเอ่อใส่กระดาษรองได้แล้วก็ใส่ตัวสักหลาดได้ นะฮะตรงนี้ก็ บางท่านก็ ก็คือหลายมันใส่ได้หลายวิธีนะครับก็ หา วิธีมาแนะนำกันนะครับโอเคใครชอบวิธีไหนก็ โอเคนะครับผม